หนึ่งสองสาม โอเค
อันนี้พร้อมยัง อันนี้บนนั้นพร้อมยังคะ
พร้อมให้น้องยำได้เลย
โอเคมาเดี๋ยวเปิดของ
ไม่มีค่ะ
จะได้ตาเดียวเที่ยวสด
นี่ว่าไม่หวานมากโอเค
แล้วตรงนี้ก่อนลูก
พี่ตั้มถ่ายตอน
ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูขึ้นไหมพี่แล้วหนูขึ้นไปวางที่วาง
มาอันนี้ไลฟ์
เดี๋ยวก็วางระวังมุมๆก็ได้นะ
อยู่ มองบ่เห็น
เอาเนี่ยมันทำสด
ครับผม เข้มมันสด
แม่ มาสิแม่
แค่ขอทิชชู่หนึ่งตัว
น้องเข้มแค่เทน้ำยำใส่นะคะ
เม้มปาก
นี่ ขอบคุณครับ มา
ที่มันสดวันนี้นะคะอยู่ในกองฟ้าพยับพร้อมกับฟู้ดทรัคจาก
เข้มขยับ
บ้านคนรักเข้มนะคะ
เพราะโอเคพอโอเค
พี่คะ พี่คะหนูขอยืมได้ไหม
พร้อมนะ
<laughs> ยืมพัดลม <laughs> ดูกับดาวค่ะ
มาพร้อมห้า
ค่ะ 4 3 2
ครับ สวัสดีครับเที่ยงบันเทิงสดวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่กองฟ้าพยับนะครับและฟู้ดทรัคจากบ้านคนรักเข้มทุกคนนะครับผมที่นำฟู้ดทรัคมาให้กับ ทีมงานได้
อร่อย
กินและอิ่มอร่อยไปกับเข้มหัสวีร์ครับ
วันนี้เป็นร้านอะไรกับร้านอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นร้านยำครับมีร้านยำแล้วก็มีร้านน้ำ
แล้วก็ร้านน้ำ
ทุกน้ำเลยทั้งโซดาทั้งไม่โซดามีครบหมด
งานนี้มีรสยำแน่นอน
มีแน่ๆ
เดี๋ยวจะให้เจ้าตัวรังสรรค์เมนูหน่อย
เดี๋ยวผมจะเป็นยำทะเลให้กินนะฮะใส่หมูสับเยอะๆฮะแบบที่เคยไปกินที่ร้านอาหารเลยเหมือนเรา
คือเป็นคนชอบกินยำเหรอเราชอบไหมเป็นคนชอบกินยำหรือชอบกินของแซ่บ
ใช่ หลายๆคนก็จะเรียกคนละยำบ้างยำเดียวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่เป็นคนชอบกินยำยำ
ชอบกินยำชอบกินยำ
พร้อมยัง
ชอบกินอะไรแซ่บ
พร้อมพร้อม พร้อมจะเป็น
กระดุม
พร้อมยำหรือยัง
ๆไป
พร้อมยำหรือยัง
เดี๋ยวผมพาไปดูผมยำดีกว่า
ไป
จะน่าแซ่บขนาดไหนไปดูเลยครับ
ไปยำ
ครับ
คือไปยำ
<laughs>
เอาขึ้นยังไงถึงจะยำได้เธอถึงอะไรเนี่ยมันเราจะมอง
พี่ตั้ม
หมูสับอยู่ด้านนั้นนะคะ
ไงล่อเสียงไว้นะ
หมูสับอยู่ข้างใน
ระวังระวัง
ใส่แค่น้ำยำอย่างเดียวเลยค่ะ
เคลียร์ภายนอก
ลวกให้หมดแล้ว
ลวกไปหมดแล้วบอกก่อนนี่พี่เตรียมเครื่องไว้ให้แล้วยำหมูสับ
เห็นไหมคะทุกคน หนูมองไม่เห็นใครเลยนะตอนนี้
ข้ามไปด้วยลูก
ใส่หมูสับซะน้อยหนึ่งซะน้อยหนึ่ง
เห็นไหม
น้อยไหม